เดินหน้าแจกทองกันอย่างถล่มทลายเลยครับกับโชคทองถล่มทับปีที่ 9 กับ AIS มีทั้งทองหมื่นทองแสนและทองล้านนะครับรอแจกกันอย่างมากมายไปดูกติกาได้เลยครับ ลูกค้า AIS One to Call และลูกค้าแบบรายเดือนที่มีค่าโทรทุก 100 บาท สามารถที่จะแลกลุ้นทองได้ 1 สิทธิ์ลุ้นทองง่ายๆเพียงกดดอกจัน 550 ดอกจัน 5 สี่เหลี่ยมโทรออกฟรีตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 พฤศจิกายนนี้ กดลุ้นกันได้ทุกเดือนยิ่งกดมากยิ่งมีสิทธิ์มาก ทุกสัปดาห์จับขึ้นมารับทันที ทองคำมูลค่า 10,000 บาท และสามารถเลือกหมวดคำถามอุ่นใจ เพื่อตอบคำถามลุ้นทองคำเพิ่มเติม โดยตอบถูก 2 ข้อ ทองคำจะเปลี่ยนเป็นมูลค่า 50,000 บาท ถ้าถูกทั้ง 3 ข้อ ทองคำจะเปลี่ยนเป็นมูลค่า 100,000 บาท และพิเศษสุดๆ ทุกวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนจับขึ้นมารับทันที ทองคำมูลค่า 100,000 บาท และสามารถที่จะเลือกหมวดคำถามอุ่นใจ เพื่อตอบคำถามลุ้นทองคำเพิ่มเติม โดยตอบถูก 2 ข้อ ทองคำจะเปลี่ยนเป็นมูลค่า 500,000 บาท ถ้าถูกทั้ง 3 ข้อ ทองคำจะเปลี่ยนเป็นมูลค่า 1 ล้านบาท ตื่นเต้นมากๆ โอ้โห ตื่นเต้นจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันแล้วครับว่าใครจะได้ทองคำมูลค่า 1 ล้านบาทนะครับ จะเป็นของใคร เชิญพี่กุ้งมอบโชคได้เลยครับ มาเลยครับ โกยเลย โกยเลย โกย เอาโกยเลย โกยเลย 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 โกยไปเลยโกยไปโอเค เรียบร้อย เรียบร้อย
นี่ค่ะ
นี่นะฮะ ตอนนี้หมายเลขผู้โชคดีนะฮะ อยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วครับ ทีมงานติดต่อกลับด่วน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ได้เลยหรือเปล่าทองไม่ต้องเล่นหรอก
ยัง ตอนนี้เดี๋ยวอธิบายก่อน ตอนนี้เนี่ยคุณจันทาทิพย์นะครับ ได้100,000เรียบร้อยแล้วนะฮะ100,000แล้วนะครับ
เย้ขอบคุณค่ะ
โอ้ย เราจะลุ้นกันครับเปลี่ยน100,000เนี่ยให้เป็น1
ได้ค่ะ
ล้านนะครับ1 ล้านนะฮะ
โอ้โห
ตั้งใจเลยนะ
ได้ค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรชื่อเล่นชื่ออะไร
เอา ชื่อเจี๊ยบค่ะ
พี่เจี๊ยบมาเลยพี่เจี๊ยบมาเอายังเราซีกันแล้วเราจะมาเอาล้านด้วยกัน
โอเค เอาเลยเอาเลยได้ได้ได้
เลือกหนึ่งอย่างเลยหมวดไหนดีอุ่นใจพากินอุ่นใจพาเที่ยวอุ่นใจพาช็อป
โอ้ย
เอาไหนดี
อืม เอาเที่ยวดีกว่าค่ะ
เที่ยวนะเที่ยวนะ
ค่ะ
โอเค
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากผมตื่นเต้นกว่าอีกอะมา
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมจะมีชื่อจังหวัดนะฮะจังหวัดให้เลือกดังนี้เกริ่นไปก่อนเกริ่นไปก่อนมีชื่อจังหวัดให้เลือกนะครับ
ชื่อจังหวัด โอเค
นะฮะฟังให้ดีนะ
ค่ะ ค่ะ
ตราดครับ
จังหวัดตราด
เพชรบุรีครับ
เพชรบุรีค่ะ
เลย
เลย
น่าน
ตราดเพชรบุรีเลยน่านเชียงใหม่
เชียงใหม่ สุราษฎร์ธานี
อืมสุราษฎร์ธานี
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
คำถาม1 ล้านมา
ค่ะ
คำถามนะครับ AIS Trip ปีนี้ครับพาไปเที่ยวจังหวัดไหนบ้างครับตอบมา3จังหวัดครับ มาเลยครับ
จังหวัดน่านค่ะ
อีกครับอีก
สุราษฎร์ค่ะตราดเชียงใหม่ เลยค่ะ
โอเคหมดเวลาแล้วครับหมดเวลาแล้วครับ ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นอ่ะข้อแรกนะครับตอบว่าน่านนะฮะข้อนี้ตอบถูกเนี่ยเราลุ้นต่อ
ค่ะ ค่ะ
500,000 เลยนะครับ
ค่ะ
น่านนะครับไป 500,000 หรือเปล่านะฮะน่านถูกไหมครับ
ค่ะ
ลุ้นต่อ 500,000 หรือเปล่าน่าน
ถูกค่ะ
ถูก โอ้ย ถูกแล้ว1ข้อแล้ว1ข้อแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณอะไรอีกสองใช่ไหม
ต่อเลยนะครับ
ได้ค่ะ
มาเลยครับสุราษฎร์นะฮะสุราษฎร์ถูกหรือเปล่าครับตอบถูก
ค่ะสุ
500,000 เลยนะฮะแล้วไปลุ้นล้านนะครับถูกไหมครับสุราษฎร์ครับ
ค่ะ
สุราษฎร์มา
อืม
ผิดครับ
โอ้
ไม่ถูกครับสุราษฎร์เฮ้ย
<laughs> อุ๊ยเสียดายเสียดาย
ไม่ได้อ่ะ อุ้ย
เออทำไงอ่ะ
ไม่ถูกอ่ะใจเย็นใจเย็นเลยข้อหนึ่งเลยข้อหนึ่ง ข้อนี้ 500,000 นะครับตราดถูกเปล่า ถูกเปล่า
ถูกค่ะ
ถูกโอ้ย
เออ
เอ้ย เอ้ย 500,000 เลย
ได้ 500,000เอ๊
เอ้ยเย
ดีใจจัง
้ ดัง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 เย
เย้
้
ดีใจจังที่เราอะไรนะที่เราเป็นอะไรนะ
เป็นไร
สมาชิกของ AS
เย้ ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เดี๋ยวบอกก่อนปีนี้นะฮะ AIS Trip เนี่ยนะครับร่วมกับทางททท.เนี่ยนะฮะท้าเที่ยวข้ามภาคเลยจัดทริปเนี่ยนะครับขึ้นใน 4 จังหวัดเลยครับก็จะมีตราดนะครับมีเพชรบุรีมีเลยแล้วก็มีน่าน
ค่ะ อืม ค่ะตราดค่ะ เพชรบุรี
นะฮะ
โอ้เสียดายจังจริงๆเมื่อกี้เพชรบุรีเพิ่งกลับมาเดือนที่แล้วโอ้ยตายแล้วตายแล้ว
โอ้ไม่งั้นได้ล้านหนึ่งแล้วว่าโอ้เดี๋ยว้ได้อ่ะ
โอ ใช่ใช่แหมไม่ได้คุณกิตได้ทานฟรีแล้ว
ใช้ AIS มากี่ปีแล้วครับ เป็นลูกค้า AIS มากี่
ออมเกือบ 10แล้วค่ะ
ปีนะครับ
เกือบ10 ปีแล้วค่ะเกือบ10 ปีแล้วค่ะ
เกือบ10 ปีเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับรับทองคำไปเลยครับมูลค่า
ได้
500,000 บาทจาก AIS
ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะคุณกีตขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
รวย AIS แจกจริงทองคำมูลค่า 500,000 บาท แจกทองง่ายๆเลยนะครับกดลุ้นเข้ามาได้เลยดอกจัน550ดอกจัน5สี่เหลี่ยมโทรออกฟรีนะฮะสมัครได้จนถึง15พฤศจิกายนนี้ครับ
กดลุ้นทองกันได้ทุกเดือนนะคะ
ยิ่งกดมากก็ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นทองมากนะฮะขอให้ทุกคนโชคดีครับโชคทองถล่มทับปีที่9กับ AIS